ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ถึง สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม และการทำนายนี้นะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ในการทำนายราศีเกิดของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ท่านใดที่เกิดราศีพิจิกขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน อาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ เลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ เก้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบค่ะ สิบสอง ตำแหน่งนะคะ ตามตำแหน่งจากราศีค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาท่านใดหากว่าชาวราศีพิจิกท่านใดที่รับฟังอยู่ และมีความสนใจในการเช็คดวงชะตาส่วนตัวกับวันเดือนปีเกิด เพื่อรับแนวทางในเรื่องการใช้ชีวิตการรู้ดวงล่วงหน้าของตนเอง ในแต่ละช่วงเดือนเกิดนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ และท่านใดที่มีความสนใจในการทำนายดวงชะตานะคะ เรียนรู้การทำนายดวงชะตาโดยใช้ทักษะของอาจารย์ ในการส่งมอบพลังบวก อาจารย์มีเทคนิคนะคะ ในเรื่องการทำความเข้าใจให้คุณนะคะ เข้าใจวิธีการต่างๆได้ง่ายๆนะ ปูพื้นฐานให้คุณนะคะ คุณสามารถดูดวงให้ตนเองก็ได้ ดูดวงให้ผู้อื่นก็ได้ ช่วยเหลือก็ได้ หรือประกอบเป็นอาชีพเสริมก็ได้ เรานะคะจะช่วยเหลือผู้คนได้เยอะเลยนะคะ ท่านใดที่มีความสนใจเรียนรู้การทำนายดวงชะตาในทักษะของอาจารย์ สอบถามรายละเอียดเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะคะว่าดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม ดวงชะตาคุณเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เราก่อนอื่นเรามาทราบนิสัยใจคอทั่วไปของชาวราศีพิจิกก่อนนะคะอ่าเนี่ยไพ่ประจำราศีพิจิกนะคะไพ่เดอะเดธชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ความเป็นน้ำทำให้คุณมีความหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกเนาะใจเย็นน่ะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ว่ารู้สึกเป็นคิดยังไง แต่บทจะใจร้อนก็ร้อนน่าดูนะ บทจะนิ่งก็นิ่งใจหายนะ แล้วก็ไพ่ประจำราศีคือไพ่ใบนี้นะคะก็หมายถึงว่าเป็นอัศวินค่ะเป็นนักรบที่พร้อมฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ด้วยตัวคุณคุณไม่ย่อท้อต่อเรื่องต่างๆเลยนะคะ นี่คือความเป็นตัวตนของคุณและไพ่ประจำราศีและก็ธาตุกำเนิดค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ตัวตนของคุณตำแหน่งตัวตนนะ คุณได้ไพ่สามถ้วย ถ้าไพ่สามถ้วยมาอาจารย์จะทายนะ แถวบนหก แถวล่างหก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการวางหน้าไพ่กับการทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อว่าบางท่านกำลังเรียนรู้ในเรื่องของ การทำนายดวงชะตาจะได้เข้าใจในเรื่องการอธิบายหน้าไพ่และรายละเอียดด้วยนะคะว่าเราต้องสังเกตอะไรบ้างอาจารย์จะใช้หลักที่เรียกว่าสิบสองภพเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการวางไพ่นะตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งภพที่หนึ่งคือภพตนุหรือตัวตนถ้าไพ่สามด้วยสังเกตไหมคะว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ค่ะในต้นเดือนมาเนี่ยจะมีทิศทางที่ดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเข้ามาเรียกได้ว่าสามถ้วยคือความสำเร็จจากสิ่งที่ทำมีผู้คนให้การต้อนรับมีคนให้การสนับสนุนคุณเรียกได้ว่าอะไรก็ตามที่เราปรารถนามีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นแล้วกันนะคะในช่วงต้นเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะเราดูเรื่องการงานกันหน่อยค่ะว่ามีแนวโน้มอย่างไรค่ะในเรื่องของการงานค่ะได้ไพ่ราชาเหรียญจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับคนที่มี power หรือไม่ลักษณะเหมือนกับติดต่อเจรจาหน่วยงานต่างๆและมีแนวโน้มที่ดีเกิดการตอบรับเกิดการสนับสนุนเกิดขึ้นนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เอ็นดูเรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการกระทำเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นดวงการงานโดดเด่นนะคะผู้คนให้การต้อนรับพบช่องทางพบโอกาสนะคะสมัครงานติดต่องานไว้ก็มีแนวโน้มที่คุณจะเกิดการตอบรับที่ดีมีคนอุปถัมภ์เรื่องการงานนะคะตำแหน่งเรื่องของงานอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะเป็นตำแหน่งที่สี่เป็นเรื่องของพันธุหรือคนในครอบครัวอาจจะหมายถึงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะลักษณะแบบนี้นะคะให้มีความเกี่ยวข้องด้านนี้จะทำให้คุณมีทิศทางที่โดดเด่นอย่าคิดมากนะหยุดคิดมากกังวลใจรอบคอบได้นะคะแต่ต้องทำด้วยความพอดีถ้ามากเกินไปจะกลายเป็นคนกังวลและไม่กล้าทำอะไรนะคะใช้ทักษะใช้ฝีมือตนเองในการลงมือทำเชื่อว่ามีความสำเร็จที่โดดเด่นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะไพ่แปดเหรียญคือไพ่ความสำเร็จไพ่แปดเหรียญคือเป็นทักษะความสามารถที่มาจากตัวคุณเองลงมือทำให้เต็มที่เลยค่ะเพราะความสำเร็จอยู่ในมือแล้วนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นการจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของเส้นทางการงานเป็นจุดเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของอาชีพของคุณก็ได้นะคะผู้คนให้การต้อนรับทำให้เต็มที่ค่ะดวงการงานเปิดทางดวงการงานโดดเด่นค่ะต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องของรายรับรายได้หรือการเงิน ตำแหน่งที่สองค่ะรายรับรายได้ได้ไพ่ The Magician เรียกได้ว่าคำพูดสื่อสารการเจรจาจะนำมาซึ่งการเงินที่ดีหรือมีโชคด้านการเงินจากคำพูดของคุณเจรจาการเงินใดๆมีแนวโน้มที่เกิดผลลัพธ์ติดต่อเรื่องการเงินใดๆก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการตอบรับที่ดีมีคนช่วยเหลือนะคะสื่อสารดีเจรจาดีหรือจะเป็นลักษณะของการติดต่อซื้อขายที่ดินต่างๆก็จะมีผลกำไรในเรื่องของนายหน้าหรือเป็นรายรับที่ดีเกิดขึ้นเรียกได้ว่าการเงินเข้ามานะคะจากความสามารถจากการสื่อสารนะรายจ่ายมีอาจจะหมดไปในเรื่องของการท่องเที่ยวการเติมเต็มความสุขบางอย่างแต่ก็ balance ได้ดีอยู่นะคะดวงการเงินยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะมาจากความสามารถลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติมสามารถทำได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานดวงการเงินเปิดทางเด่นในเรื่องการใช้ทักษะเด่นในเรื่องของการใช้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของคุณในการลงมือทำเน้นเรื่องการสื่อสารผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาแต่หยุดคิดมากกังวลใจการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังเกิดขึ้นและมีเข้ามาในดวงชะตาของคุณแล้วนะคะมีผู้คนให้การต้อนรับเรียกได้ว่าดวงการงานดวงการเงินเริ่มมาดีเริ่มถูกทางเริ่มลงตัวแล้วนะคะต่อไปเรามาเรื่องของความรัก คนมีคู่ค่ะคุณได้ไพ่อัศวินเหรียญถ้าอัศวินเหรียญมาบอกเลยนะคะว่าอยู่ในช่วงการวางแผนเตรียมการอะไรบางอย่างกับคนรักคู่ครองหรือคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่คุณกำลังคุยกันเจรจากันกับคนในคนรักคุณก็ได้นะแนวโน้มดีกำลังมีความมั่นคงกำลังไปถูกทางกำลังเห็นช่องทางที่จะลงมือทำแล้วเกิดผลลัพธ์เกิดความมั่นคงอะไรบางอย่างขึ้นในอนาคตนะแนวโน้มดวงความรักค่อนข้างดีค่ะมั่นคงค่ะคนโสดก็เช่นกันค่ะค่อนข้าง happy เหมือนกันนะโดดเด่นในเรื่องการเงินมากๆนะคะในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกรักลงตัวคนโสดก็มีใครบางคนหยิบยื่นในเรื่องของการดูแล support อุปถัมภ์ support ด้านการเงินใส่ใจในรายละเอียดเรียกได้ว่าจะมีใครบางคนนะคะมาเปิดเผยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคุณแล้วก็ต้องการเข้ามาสนับสนุนคุณในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเกิดขึ้นเรียกได้ว่าดวงการความรักของคนโสดกับคนมีคู่ก็ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวค่ะต่อไปเราดูเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายบอกเลยค่ะว่าระวังโรคคิดมากเนี่ยตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามขอให้รอบคอบชัดเจนเนาะนะระวังเรื่องการตัดสินใจนะคะต้องรอบคอบต้องชัดเจนต้องแบบจริงจังกับการตัดสินใจหน่อยนะคะแล้วก็ระวังอาการเจ็บป่วยต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวหรือแม่หรือไม่ก็คนที่เราเป็นญาติสนิทหรือคนญาติพี่น้องของเราในบ้านหลังเดียวกันหรือคนที่เราเคารพนับถือค่ะระวังเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างและการก็ใส่ใจดูแลสุขภาพหรือไม่ก็เป็นลักษณะของความคิดมากกังวลใจต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะและเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเงียบๆอ่ะค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกับชื่อเสียงของคุณเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักทุกคนเริ่มมีความสนใจเริ่มเริ่มเป็นที่หรือเป็นที่ยอมรับก็ได้นะคะจากคนหลายๆคนมีความมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักสิ่งที่ทำเริ่มเกิดผลลัพธ์ผู้คนให้การต้อนรับมาถูกทางแล้วนะคะดวงการงานเปิดทางดวงการเงินเปิดทางแค่ระวังในเรื่องของความคิดและการตัดสินใจทำสิ่งใดก็ขอให้มั่นใจชัดเจนใช้เหตุผลนะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ระวังความใจร้อนระวังหงุดหงิดและสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเข้าไปด้วยแล้วกันนะคะและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะและฝากนิดนึงค่ะในเรื่องของการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีอาจารย์จะมีตำแหน่งในเรื่องการวางมีเทคนิคในเรื่องของการทำความเข้าใจนะคะ คุณจะได้เข้าใจในเรื่องการฟังดวงชะตาการทำนายดวงชะตาจะได้รู้ที่มาที่ไปของไพ่แต่ละใบนะคะว่ามีทิศทางความหมายอย่างไรอาจารย์จะปูพื้นฐานให้นะคะมีเทคนิคคุณเข้าใจง่ายๆนะคะไม่เน้นการท่องจำเน้นการทำความเข้าใจนะแล้วก็จะทำให้คุณได้มีทิศทางหรือมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมได้อนาคตหรือสามารถดูดวงให้กับตัวเองได้นะคะช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้ด้วยนะคะเราจะเป็นจุดเล็กๆในการส่งมอบพลังงานแห่งความสุขให้กับทุกคนท่านใดที่มีความปรารถนาในการเรียนรู้หลักการของอาจารย์ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะในช่องทางต่างๆที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะโอเคค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ